ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเชิงของการวิเคราะห์นะครับ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะ แล้วก็ตัวตนของเราจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างนะครับ ในช่วงของนะครับเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีกันย์ก็ต้องบอกว่านะครับ หลังจากที่ตนุรักเราคือดาวพระพุธนะครับ ไปอยู่ในราศีสิงห์อยู่ในภพวินาศเนี่ยนะครับนะ ก็เลยส่งผลให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นมานานพอสมควรแล้วนะครับนะ ไหนจะมีดาวพระเสาร์เองนะครับ ที่อยู่ในราศีกุมนะครับ เล็งมาเจอตนุรักเราอีกนะครับ ก็เลยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไม่เป็นไรนะครับนะ หลังจากนะครับนะที่ตอนเนี้ยนะครับ เรายกย้ายราศีในเดือนตุลาเนี่ยนะครับ ดาวพระพุธหรือตนุรักของเราเนี่ยกุมลัคนาเลยนะครับ คำว่ากุมลัคนาเนี่ยเอาละในรอบหนึ่งปีกลับบ้านตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับ และตำแหน่งนี้ตำแหน่งที่ดีเยี่ยมนะครับ ได้ทั้งตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะครับนะ ได้ทั้งตำแหน่งมหาอุด ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับนะ มีความมั่นคงนะ จะเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็มักที่จะนะครับได้รับการสนับสนุนนะครับ และเราจะมีในเรื่องของนะครับวาจาหรือคำพูดเนี่ยนะครับ ที่เวลาจะพูดอะไรไปแล้วเนี่ยคนค่อนข้างที่จะนับถือเชื่อถือนะครับนะ ก็เป็นจังหวะที่ดีเสียเหลือเกินนะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะครับในช่วงของเดือนนี้นะ แต่ก็นะครับจะดีไปจนถึงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นะนะครับ หลังจากนั้นจะดีเข้าไปอีกนะครับนะ เพราะว่าตัวเราเองเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งอะไรนะ แต่ภพเรือนเราดีแล้วนะครับนะ เราจะย้ายเข้าไปในราศีตุลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในช่วงของนะครับวันที่สิบห้า นะครับนะ เวลาเที่ยงนะครับ สิบสามนาทีนะ ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการเงิน นั่นก็หมายถึงว่าเราจะใส่ใจเรียนรู้นะครับ ทักษะต่างๆเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองเหมือน เอาเป็นว่าเป็นช่วงที่เราหาดีกว่า เรามีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเนี่ยได้มากมายนะครับ ในช่องทางต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าศักยภาพของเราเองเนี่ยมีดีเกี่ยวเรื่องอะไรนะครับ ก็จะส่งผลให้เราเองเนี่ยประสบผลนะครับสำเร็จเรื่องของรายได้การเงินการทองนะฮะ การที่ตัวเราเองวิ่งเข้าไปหาเงินนั่นก็หมายความว่าเราจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงิน แต่เราจะใช้เงินยังไงมันอยู่ที่ตัวเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินของเราเนี่ยโอเค เดินไม่ดีนะ แต่เราอะหาเงินอะดี นั่นหมายถึงว่านะติงไว้นิดนึงนะครับสำหรับชาวราศีกันที่ได้เงินได้ทองมาในช่วงนี้นะครับนะอาจจะเป็นลักษณะที่เราอาจจะทำงานเหนื่อยมากขึ้นนะครับนะเพื่อหาเงินหาทองหรือหาช่องทางนะครับในการหาเงินในลักษณะต่างๆนะแต่คีย์หลักสำคัญอยู่ที่ว่าหาแล้วต้องเก็บให้ได้นะก็แนะนำนะให้เป็นประเภทเก็บลืมไปก่อนนะครับได้เงินมาในช่วงนี้นะครับยังไม่ต้องใช้นะอาจจะไป ฝากธนาคารฝากประจำไว้ก่อนนะครับนะยังไม่ต้องใช้เรื่องเงินเรื่องทองมากนักหรืออยากจะซื้ออะไรอยากจะทำอะไรไงในช่วงของเดือนนี้นะครับอดใจไว้ก่อนนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยนะครับเจ้าเรือนเดินไม่ดีนะครับแต่ตัวเราเนี่ยไปหาเงินดีแล้วนะครับนะเอาละนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเงินกันนิดนึง นะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระศุกร์นะครับนะแน่นอนครับตอนนี้อยู่ในราศีสิงห์โดนพระเสาร์เล็งในราศีกุมอีก นะเขาเรียก อ่วมพระรามเลยนะ <laughs> เขาเรียกว่ากระดุมพระไปวินาศนะแปลว่าเงินหล่นหายนะครับนะแปลว่าคนมาเบียดเบียนเรื่องของการเงินการทองนะจะให้ใครหยิบยืมเงินเนี่ยก็ต้องนะครับนะอาจจะต้องยุ่งๆหน่อยนะครับนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านะครับจะไม่ได้ตลอดนะเพราะว่าเดี๋ยวท่านก็มีการยกย้ายราศีแต่แน่นอนครับนะกว่าจะย้ายราศีก็เดือนนู่นเลยพฤศจิกานู่นเลยนะครับนะก็แน่นอนครับตอนนี้ก็แนะนำนะครับใครจะมายืมเงินยืมทอง <laughs> ชาวนะครับราศีกันนะก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเพราะว่าอาจจะต้องทำสัญญาหรืออะไรให้มันชัดเจนหน่อยนึงนะครับนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยตกวินาศแปลว่าเสียหายนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงและจะใช้จะจ่ายจะอะไรยังไงนะต้องมีการวางแผนให้ดีนะครับนะไม่ใช่ว่าเอะอะถูกใจฉันเอาทุกอย่างอันนี้มันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินตอนนี้ตกภพวินาศนะครับนะไม่ว่าเราจะเสียหายเพราะตัวเราเองนะครับหรือจะเสียหายเพราะคนอื่นทำให้เราเสียหายนะครับนะแต่ถ้าจะให้รู้ลึกไปกว่านั้นก็ต้องดูว่าในพื้นดวงเดิมคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับนะตรงนั้นแหละจะเป็นการบอกว่าคุณจะเสียหายเงินเกี่ยวเรื่องอะไรนะถ้าเป็นดาวคู่มิตรก็อ่ะเต็มใจให้ถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูก็ฝืนใจเอา <laughs> อะไรประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่าการเงินไม่ดีนะครับนะสำหรับชาวนะครับราศีกันนะครับในช่วงของเดือนนี้ก็จะจิบจะจับจะใช้อะไรเนี่ยต้องวางแผนให้ดีนะครับเอาละต่อไปในเรื่องของความรักนะครับนะความรักเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเหมือนเดิมนะครับนะด้วยดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราเองเนี่ยนะคือดาวพฤหัส นะครับ ตอนเนี้ยไปสถิตอยู่ในภพมรณะเอาละโดนมาเป็นปีอยู่แล้วโดนนานอยู่แล้วนะตอนเนี้ยก็ต้องบอกว่าด้วยเหตุที่ราหูเนี่ย ท่านยกย้ายราราศีไปนะครับในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยแล้วไปอยู่ในเรือนของคู่ครองเรา นะแล้วพระราหูเองท่านมาจากเจ้าเรือนอลิ อลิไปอยู่ในเรือนปัตตนิเอาอย่างนี้ก่อนนะพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอลิไปอยู่ในเรือนปัตตนินะพอยกย้ายราศีในวันที่สิบเจ็ดตุลาไอ้เจ้าเรือนเนี่ยท่านคือดาวพฤหัสดันตกภพมรณะนั่นก็หมายความว่ามีเกณฑ์ที่เราจะลุ่มหลงนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ครองค่อนข้างจะเยอะแล้วคู่ครองเราเนี่ยก็จะนำในเรื่องของหนี้สินนำแต่เรื่องปัญหานะครับมาให้เรายุ่งยุ่งวุ่นถ้าเราไม่ลุ่มหลงถ้าเราไม่เคลิ้มไม่เป็นไรเลยเรารอดแต่สำหรับบางกรณีสำหรับบางท่านที่ลุ่มหลง อันนี้ต้องระมัดระวังส่วนใหญ่ก็จะเจอกับคนที่นะครับมี หน้าตาที่ต่างกันเช่นแฟนเราเนี่ยสวยสำหรับนางงามเลยแต่เราก็เป็นคนหน้าตาธรรมดาอันนี้แหละคุณจะโดนราหูเล่นงานชนิดที่หมดเนื้อหมดตัวได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาล่ะเสมอกันนะเขาก็หน้าตาดีเราก็หน้าตาดีหรือว่ากลางๆด้วยกันอันนี้ไม่มีปัญหาจะเกิดเฉพาะคนที่มีความเหลื่อมล้ำกัน มากๆในเรื่องของนะครับหน้าตาเนาะบางทีเราอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเป็นแบบนี้นะคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่แต่แฟนเรานี่ไปไหนมาไหนนี่กรี๊ดกราดอย่างกับดาราเกาหลีอย่างเงี้ยแล้วก็นะมีเกณฑ์ที่เราจะลุ่มหลงแล้วก็จะเปย์เยอะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะหมดตัวอันนี้เตือนไว้เลยนะหลังจากราหูยกย้ายราศีเข้าไปสำหรับชาวราศีกันเรื่องความรักจะต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษเพราะว่าดาวเดินไม่ดีนะครับนะราหูเล็งรักเนี่ยเป็นพินทุบาทอยู่แล้วนะเป็นพินทุบาทไม่พอนำอลิมาด้วยที่แปลว่าหนี้สินมาด้วยแล้วยิ่งเรารักแบบไม่ลืมหูลืมตาเนี่ยมีล้านหมดล้านนะครับมีสิบล้านหมดสิบล้านเลยนะเพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสที่เป็นดาวปัญญาเนี่ยแทนที่จะช่วยไม่ช่วยนะตกมรณะอยู่ ไม่ช่วยนะอันนี้เตือนเลยสำหรับชาวราศีกันนะครับเรื่องความรักถือว่าเป็นจุดอ่อนมากๆหลังจากพระราหูย้ายนะครับนะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังเลยนะในกรณีที่เป็นการกินีนะ นะแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีก็ไม่ต้องตกใจนะครับนะเราอาจจะได้ก็ได้บางทีเป็นสีอย่างเงี้ยนะคู่ครองใช้หนี้แทนเราอ่ะอ่าเพราะอย่าลืมนะถ้าราหูเป็นสีจรยกตัวอย่างนะ ท่านมาจากเจ้าเรือนอริที่แปลว่าหนี้สินนะแล้วดาวสีไปอยู่ในเรือนคู่ก็แสดงว่าคู่เนี่ยใช้หนี้แทนเรา <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูในพื้นดวงเดิมเราก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะยังไงถึงจะเป็นการเฉพาะได้นะครับนะอ่ะต่อไปนะครับนะเลื่อนการงานนะครับเรือนการงานก็คือดาวพระพุธนะ นะครับแน่นอนครับพระพุธเป็นเกษตรตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่นะครับนะเรื่องของการงานคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานคนปรารถนาเรื่องงานในลักษณะเชิงลักษณะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยบอกได้เลยว่าปังปุริเยเปปุริยังนะครับประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอะไรทุกอย่างดีหมด นะเพราะเราแย่ไปแล้วตอนที่อยู่ใน <laughs> ราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกันยาสิงหากันยาอะไรประมาณนี้นะไม่เป็นไรตุลาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเราแล้วนะครับหน้าที่การงานวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของเราดีเยี่ยมประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยเลยนะครับนะสำหรับชาวราศีกันเกี่ยวเรื่องของการงาน นะการงานนี่ผมถือว่าให้ the best เลยถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับหลังจากนั้นยกย้ายราศีนะครับนะจากราศีกันน่ะไปอยู่ในราศีตุลนะครับในช่วงของวันที่สิบห้านะครับเวลาเที่ยง สิบสามนาทีนะเขาเรียกว่ากรรมะไปกระดุมพระนะหยิบจับอะไรเขาเป็นเงินเป็นทองนะจะเรื่องของงานเนี่ยมีผลงานเยอะอะไรหลายอย่างนะแค่คุมนิสัยตัวเองพฤติกรรมตัวเองนะครับนะว่าได้เงินมาแล้วอย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายคุณก็จะรอดนะแต่ถ้าเกิดว่าได้เงินมานะแต่คุณใช้นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไม่พอนะถ้าคุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณใช้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงคุณก็เหลือนะเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินของเราไปตกภพวินาศอยู่ยังไม่ดีนะครับนะโดนแบบ อ่วมอ่ะนะก็ต้องต้องเป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องเงินนี้ต้องระมัดระวังมากๆแต่เรื่องงานไม่มีปัญหาตัวตนไม่มีปัญหาประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับนะก็ยืนยันนะครับคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะแต่ว่าจะดีหรือไม่ดียังไงต้องดูที่พื้นดวงเดิมของเราว่ามีดาวอะไรตั้งรับจะเป็นการขยายเข้าไปอีกว่านะครับตั้งรับดีตั้งรับไม่ดีทักษะเป็นยังไงนะครับนะเอาละสรุปก็คือว่าตัวตนดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะตัวเราหาเงินหาทองนะการงานก็ดีเพราะเป็นดาวเดียวกันคือดาวพระพุธนะครับนะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานการงานงอกเงยนะครับนะยิ่งคนที่มีศักยภาพนะโอ้โหงานก็จะเยอะงานก็โดกนะครับตัวเรากับการงานถือว่าดีเยี่ยมแต่การเงินนี่ไม่ดีเลยเพราะตกภพวินาศนะครับนะถูกคนเบียดเบียนก็ได้นะยิ่งถ้าไป ทำอะไรยังไงร่วมหุ้นกับคนอื่นนู่นนี่นั่นยิ่งไปกันใหญ่เลยนะชาวราศีกันหุ้นกับใครไม่ได้เลยการเงินเสียหายทันทีเพราะไอ้ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาหนักมาก นะเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยตกมรณะไม่พอราหูเนี่ยนะครับดันไปเล็งรักอีกเอานี่เอาสินมาให้ด้วยนะเรื่องเงินกับเรื่องความรักไม่ดีนะสำหรับชาวราศีกันต้องระมัดระวังให้ดีนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดอย่างต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับนะผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ